กลับมาพบกับ Voice News ช่วง สิบหกนาฬิกาค่ะ ตำรวจและประชาชนที่ชุมนุมปิดถนนพระรามสองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ประชุมร่วมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงขณะนี้ค่ะ ซึ่งที่ประชุมก็มีข้อสรุปเบื้องต้นว่าจะไม่ทำการปิดถนนอีกในช่วงเย็นค่ะ แต่จะดูการทำงานของกทมเรื่องการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ติดตามการรายงานทางโทรศัพท์กับคุณสุบงกตสุแก้วค่ะ คุณสุบงกตคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับการเจรจากันเบื้องต้นนี่มีข้อสรุปออกมาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จากการเจรจาร่วมกันระหว่างชาวบ้านที่ชุมนุมปิดถนนก็คือชาวบ้านพระรามสองนะคะ ร่วมกับ สภากรุงเทพมหานคร และก็ผู้บังคับการตำรวจนครบาลที่เก้านะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่าในเย็นของวันนี้ค่ะ มีข่าวดีว่าจะไม่มีการปิดถนนในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามข้อเรียกร้องหรือยื่นข้อเสนอเดิมตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ แต่จะเฝ้าติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ โดยสำนักระบายน้ำในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่คลองระหารนะคะ โดยเบื้องต้นค่ะคาดว่าจะมีเครื่องสูบน้ำเข้ามาณจุดนี้นะคะ ประมาณสามเครื่องด้วยกัน คาดว่าจะให้ใช้เวลาให้เสร็จสิ้นภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ โดยเบื้องต้นจากการพูดคุยร่วมกันนะคะ ก็จะมีปากเสียงกันบ้าง เนื่องจากว่าชาวบ้านสงสัยค่ะว่าการประชุมหรือว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนั้นทำไมปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลาเป็นเดือนนะคะ เนื่องจากว่าทราบมาอยู่แล้วว่าณจุดของพระรามสองนี้จะเป็นจุดรับหนักแต่ไม่มีการขุดลอกคูคลอง เราได้สอบถามไปกับประธานสภากรุงเทพมหานครค่ะ เบื้องต้นทราบว่างบประมาณในแต่ละปีที่ใช้ที่กรุงเทพมหานครใช้ในการขุดลอกคูคลองทั่วกรุงเทพนั้นประมาณ สองพัน ล้านบาทค่ะ โดยเบื้องและก็หลังจากนี้ค่ะจะมีการตรวจสอบเรื่องการใช้งบประมาณในการขุดลอกคูคลองต่อไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เครื่องทั้งสามเครื่องที่จะนำมาสูบในวันนี้ คาดว่าก็จะบรรเทาน้ำที่ท่วมขังกว่าหนึ่งเมตรในบางชุมชนของชาวบ้านนะคะ ออกไปได้ ซึ่งชาวบ้านที่รวมตัวกันทั้งหมดนะคะ ก็มาจากสี่ชุมชนด้วยกันค่ะ ทั้งสี่ชุมชนก็คือชุมชนเชื่อมสัมพันธ์ ชุมชนดอกรัก ชุมชนทรัพย์สินพัฒนาและชุมชนโฟมด โดยวันนี้ค่ะก็เป็นแบบข่าวดีแบบที่บอกค่ะว่าสำหรับผู้ที่สัญจรไปมานั้นจะยังใช้ถนนพระรามสองได้ตามปกติค่ะ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ยี่สิบสองนาฬิกานั้นการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจะเสร็จหรือไม่ หากไม่เสร็จในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีท่าทีอีกด้านหนึ่งกลับมา หรือว่าอาจจะมีการชุมนุมปิดอีกครั้งก็ได้ค่ะ
ค่ะคุณสุบงกตคะนอกจากที่มีจะนำมาติดตั้งเครื่องสูบน้ำอีกสามเครื่องนะคะกทมได้มีการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมในด้านอื่นๆบ้างไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วข้อชุมนุมข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมเรียกร้องเพียงแค่การติดตั้งเครื่องระบายน้ำเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะคะ ที่คลองระหารแค่จุดนี้นั้น เลยไม่มีข้อเรียกร้องอื่นๆแต่ก็ขอให้กรุงเทพมหานครเร่งรัดหรือว่าเร่งปฏิบัติการขุดลอกคูคลองเนื่องจากว่านี้หรือว่าในคลองบริเวณนี้ค่ะมีหลายคลองมากซึ่งเป็นคลองเล็กคลองน้อยจริงๆแล้วสามารถระบายน้ำได้จำนวนมากนะคะแต่ว่าตื้นเขินแล้วก็มีผักตบชวารวมถึงขยะอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสุบงกตสุแก้วมากนะคะสำหรับสถานการณ์ที่พระรามสองนะคะเราก็ยังจะจำเป็นจะต้องมาติดตามต่อนะคะสำหรับการติดตั้งเครื่องสูบน้ำอีกสามเครื่องที่จะเสร็จ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ